พระปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองหลวงปู่เฮี้ยง วัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่าจังหวัดชลบุรี ปี 2504 องค์นี้สวยดูง่าย เลี่ยมพลาสติกเก่า เลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีขึ้นไปค่ะ พลาสติกที่เลี่ยมออกสีน้ำตาลเก่าวินเทจแล้ว เก่าจริงๆค่ะ พระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยง เนื้อผงพุทธคุณ ผสมผงเก่าหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวัน องค์นี้มีลงรักปิดทองเก่า ผสมผงเก่าโบราณหลวงพ่อแก้วที่หลวงปู่เฮี้ยงเก็บรักษาไว้ เป็นพระปิดตาที่สร้างราวปีพ.ศ. 2504 พระสวยมาก สวยเดิมๆ ทองเดิมเต็มๆค่ะ นับวันเริ่มหายากแล้วนะคะ ตัวจริงเสียงจริง สร้างตามตำราสากล พระปิดตาแท้ทันหลวงปู่เฮี้ยงปลุกเสก พุทธคุณเด่นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภ มีอำนาจวาสนาบารมี ค้าขายดี ร่ำรวย แคล้วคลาด ปลอดภัย เรียกได้ว่าพุทธคุณครบสูตร ครอบจักรวาล จนท่านได้รับฉายาว่า หลวงพ่อแก้วแห่งวัดป่า หลวงปู่เฮี้ยงท่านเป็นผู้ที่มีความสนใจในด้านวิทยาคม และได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแดงวัดใหญ่อินทาราม หรือวัดหลวง ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ชาวเขมร ที่มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดใหญ่อินทาราม เป็นเวลายาวนานถึง 53 ปี เป็นพระเถระที่ทรงวิทยาคุณในทางสมถะ มีวาจาสิทธิ์เป็นที่เคารพยำเกรงของคณะศิษยานุศิษย์ และเป็นที่เล่าขานตลอดมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่เฮี้ยงท่านได้ฉายาเสือที่ 6 แห่งชลบุรี กล่าวกันว่าถ้าอยากเป็นเจ้าสัวให้แขวนวัดป่า พระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงองค์นี้ลงรักปิดทองเดิมๆ สวยเดิมๆ พระเลี่ยมพลาสติกเก่าวินเทจ พระสวยหายาก พุทธคุณดีทุกด้าน น่าบูชามากนะคะ